พิพิธภัณฑ์ พระสมเด็จบ้านครูชานะคะ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะ แล้วก็วังปลาหางนกยูงนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมข้างในกันนะคะ นี่นะคะ โรงเรียนบ้านครูชานะคะ ก็จะมีสอนดนตรีสากลนะคะ ของจังหวัดพิษณุโลกนะคะ นี่นะคะ คนมาก็จะงงๆนะคะ เข้ามาแบบนี้หน่อย เข้ามาในซอยนะคะท่านผู้ชม ก็ค่อนข้างเข้ามายากหน่อย แต่ถ้าปักหมุดเราก็จะไม่ยากนะคะ หรือพิมพ์พิพิธภัณฑ์บ้านครูชาเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นโรงเรียนสอนดนตรีด้วยนะคะ นี่ แต่ตรงที่ที่เราจะไปคือตรงนี้ไปดูพิพิธภัณฑ์กันนะคะ นี่นะคะ สมเด็จบ้านครูชานะคะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ หมวยมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ นี่เรามาบุกบ้านครูชานะคะ นี่ครูชาเขาจะมีเคล็ดลับที่ ปลูกต้นหยกสวยมากนะคะ นี่นะคะ
มาออกจากนครสวรรค์กี่โมงอะ
นี่ เป็นวังมาตั้งแต่7 โมงกว่าค่ะ อันนี้เป็นวังปลาของครูชานะคะ นั่นก็คือครูชา นี่นะคะ สวยงาม
รอบนี้ลอง น่าจะมา
นี่ต้นหยกนี่ก็ นี่ขึ้นจนเป็นต้นใหญ่ มากแล้วนะคะตอนนี้ก็คือโอ้ เป็นต้นใหญ่นะคะอันนี้หมวยก็ได้ไป ปลูกที่บ้านด้วยนะคะครูชาท่านก็เมตตาให้หมวยไปปลูกที่บ้านด้วยนะคะ นี่นะคะพิพิธภัณฑ์ครูชาเดินเข้ามาก็ร่มรื่นแล้วนะคะท่านผู้ชม เดินเข้ามาก็ร่มรื่น แล้วก็ สมเด็จพุทธจารย์โตนะคะที่อยู่ข้างในนั่นน่ะ
ได้ไปถ่ายภาพเลยเก็บมาทำงาน เก็บหลังบ้านเลย ลบเลย
สวัสดีค่ะทุกท่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพอดีหมวยทำ teaser เข้ามาหมวยก็เลย ถ่ายหมดเลย
อ๋อ
อันนี้ก็ หลายๆท่านนะคะ ถ่ายรอบนอกก่อน นี่นะคะ นี่ สมเด็จพุทธจารย์โตนะคะ พร้อมกับอ่างปลานะคะ อ่างปลาหางนกยูงบ้านครูชานะคะ
เก็บแน่แค่
สวยงามมากค่ะ
ดีได้